ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ ตี 5 กว่าๆ พี่น้องผม ตี 5 กว่าๆ กับตะเว็นอันสวยงามกับยูทูบช่องอีสานบ้านข่อยเอง ข้าวที่เพิ่นตัดก็ได้ยาวได้ใหญ่ขึ้นมาแล้ว เฮามีเหยื่อฮวกพี่น้องมื้อนี้ เฮามีเหยื่อฮวก เฮามีเหยื่อฮวกพี่น้องผม ไปเบิ่งหลังแรกเพิ่นเสียบ โอ้ ฮวกพี่น้อง ฮวก ครับ เดี๋ยวถ้าตาแดงพร้อมก่อนเนาะครับเนาะ เพิ่นกะเข้าห้องนงห้องน้ำ ปฏิบัติภารกิจอาบน้ำแปรงฟันพี่น้องผม เฮามาเบิ่งถังอีโง่ของเฮา น้ำมันเต็ม เอาปลาบ่ทันได้พี่น้อง นอกจากไต้ บ่าวมีว่าไต้ก็น่าจะได้ผลเด้อครับเด้อ อุ้ย นกเป็ดพี่น้อง นกเป็ดพี่น้อง ลาบ ลาบ คือคุ้นที่เพิ่นเลี้ยงได้บ่น้อพี่น้อง นกเป็ดสามตัวพี่น้องผม เพิ่นเลี้ยงได้เด้นี่พี่น้องนี่ นี่แหละครับ นกเป็ดของแท้เด้อพี่น้องเด้อ หลังนี้เป็นจังไดพี่น้อง หลังนี้เป็นจังได หลังนี้เป็นจังได อุ้ย ร้อน ลักยามก่อนก็ได้ด้วย เฮาไปเบิ่งทางนี้พี่น้อง บรรยากาศแนวนี้หาบ่ได้อีกแล้ว เฮามาเบิ่งทางนี้กัน มีเบ็ดบ่ เพิ่นใส่บ่ เฮาก็อยากเป็นเบ็ดตาแดง เฮาก็อยากเอาขึ้นกับมือเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีเว้ย โอ้ เป็นตาใส่กะด้อ เป็นตาใส่กะด้อพี่น้อง นี่จังสิ เบ็ดจมอยู่บ่ บรรยากาศตี 5 กว่าๆ อยู่ท้องทุ่งนาอันสวยงามเด้อพี่น้องเด้อ นี่ อ่ะพี่น้องผม มายามเบ็ดกันพี่น้อง บาดเริ่มเลยพี่น้องผม ไปครับ ยายแดงพาไปยามเบ็ดนะครับ เฮ้ย คันใส่เบ็ดต้องไว้ใจยายแดงเนาะครับ ได้เป็นพระเอกของเฮาล้วนๆ ล้วนๆ แล้วพี่น้อง เพราะว่าบ่าวมีใส่เองมันก็พอได้ มันบ่ค่อยหมาน
สองสามหลัง
อยู่นี่สองสามหลัง ไปเรื่อยๆ พี่น้อง ยามให้ม่วนเด้อครับเด้อ ยามให้ม่วน ถืกบ่ถืกมันก็อีกเรื่องหนึ่ง เพราะมันเป็นเรื่องธรรมชาติพี่น้อง มันเป็นของธรรมชาติที่เฮาบ่ฮู้ว่ามันสิถืกหลังใด ถืกหรือบ่ถืกเนาะครับเนาะ น้ำดี ท่าน้ำดี คลองดีจังซี่ มันก็ถามว่ามีโอกาสถืกบ่ มันก็ย่อมมีพี่น้อง กว่าเขาเพิ่นแม่เบิดพี่น้องผม เบิดส่ำนี้บ่ครับ
อวยไปพุ่น
อวยไปพุ่นบาดพี่น้อง เหลืออยู่หลัง เหลืออยู่หลังสองหลังพี่น้องผม ไฮ่นี่เฮาใส่อยู่ประมาณห้าหกหลังเนาะครับเนาะ ใส่กันอยู่ประมาณห้าหกหลัง เบิ่งกอเขาคุณยายกอเฮาพี่น้อง กอเดียวเด้นี่ อยากบอกว่ากอเดียว หลังนี่ เอาหลังนี่คือเป็นจมๆ ครับ
จมก็ถืกปลาซั่นก็
แสดงว่าจมก็ถืกปลา สายเบ็ดบ่ค่อยตึง เอามาลุ้นกัน สายเบ็ดบ่ค่อยตึง แต่ว่าหลังจม ตึงแล้ว ถืกบ่พี่น้อง ถืกบ่พี่น้อง ดึง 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 ถืก ถืก โอ้โห โอ้ย พี่น้องผม โอ้ย บักเอฟพี่น้องผม อุ้ย พี่น้อง เรียบร้อย อุ้ย เกินว่าเบ็ดไอ้นี่ คันบ่เสียบนี่แม่นบ่ได้กินเนาะพี่น้อง โอ้ ปลามันอยู่สูงปานนี้บ่นี่พี่น้อง
ปลามันก็ขึ้นมาหากินเนาะ
ไฮ่สูงๆ บ่าวมีบ่เคยใส่ พุ้นอีกเจ้าหนึ่งพี่น้อง ห้อมยามเบ็ดอยู่พุ้นพี่น้อง ผู้ใดเดี๋ยวเฮาซูมเบิ่ง เสี่ยดุงคือ อ๋อ เดี๋ยวเฮาซูมเบิ่งก่อน หมานบ่กำไฟพุ้นน่ะ ตัวเดียวว่าซั่นพี่น้อง เซียนเบ็ดปะทะเซียนเบ็ดเจอกันพี่น้องผม เฮาได้แต้มหนึ่งแล้ว เพิ่นก็ได้แต้มหนึ่ง เฮาได้แต้มหนึ่งแล้ว เพิ่นก็ได้แต้มหนึ่งพี่น้อง ปลดบ่ระวังตกน้ำเนาะพี่น้องเนาะ เฮาต้องเอาความระมัดระวังไว้ก่อน เอา ผมเป็นผู้ถือ บุ้ย มี 5 ขีดพี่น้องนี่ หนักอึ้งติ่งแนวนี้มีแล้ว 5 ขีดพี่น้องผม มันต้องยามพร้อมเพิ่น บ่าวมีกะทำท่าย่างไปหม่องมันบ่มีเบ็ดมีใดนั่นแหละพี่น้อง ส่วนฝั่งนั้นของเขาเจ้า บ่ฮู้ว่าสิได้น้อยได้หลาย เดี๋ยวจะมาลุ้นกันพี่น้องผม ยามเบ็ดรอบเช้าปะทะกันพี่น้อง ไปพี่น้องผม ไปเรื่อยๆ อย่างน้อยๆ มีฮองถุงแล้วหนึ่งแต้ม แล้วก็พอต้ม บ่แม่นพอป่นเด้อพี่น้อง พอต้มพอแกง เพราะฉะนั้นแล้ว ต่อให้เกิดอีหยังขึ้น บ่าวมีสบาย อุ้ย อุ้ย พี่น้อง อุ้ย อุ้ย พี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยว ถืกบ่ถืก ถืกบ่ถืกพี่น้อง แวด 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 อุ้ย พร้อมด้วยงูงามๆ อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมาเจอ เดี๋ยวมาเจอพี่น้อง เดี๋ยวมาเจอ โอ้โห แสดงปลดเอาครับ เพิ่นเปิดท่อนี่ แต้มที่สองพี่น้อง แต้มที่สองพี่น้องผม <laughs> บ่เต็มปาก เพราะว่ามันบ่แม่นเบ็ดเฮา เดี๋ยว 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 มื้อแลงบ่าวมีสิมาจัดการพี่น้อง บ่าวมีสิใส่เบ็ดอ่อนที่สุดในปัตตภีมาจัดการให้ ไปเรื่อยๆ เนาะครับเนาะ โอ้ ยังหลายบ่ได้พี่น้อง มึงเบ็ดเฮา ก้งคู่ไอ้จำดินมับได้แม่พี่น้อง อุ้ย ขาดเลยบ่เงี้ยแดง หลุดพี่น้อง หลุดแบบเห็นได้ชัด คาบบ่อยู่
บ่มีขาด เบ็ดมันนะบาด มีแต่เอ็นเบอร์ 60
ครับ บ่มีขาด บ่มีล่า ร่มเย็นสวยๆ เบอร์ 60 บัดเทื่อเอฟซีถามว่าเบ็ดนี่คือเบอร์ 60 แม่นบ่ครับ โอ้ เอ็นเบอร์ 60 ซะ เพราะผมจับแล้วมันเป็นใหญ่ๆ พี่น้อง เอ็นเบอร์ 60 จับแล้วมันเป็นเส้นใหญ่ๆ ตึงๆ อยู่ ห่วย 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 บ่ไปอยู่กลางไหนาอีกหรอบ่ใหญ่แดง บ่
บ่มีตัว
บ่มีตัวหลอน ทางพุ่นได้อีกไปทางพุ่นพี่น้อง ได้ตัวเดียวว่าซั่น หลอนเบิดว่า มันไปถืกอยู่ทางเทิงอีหลีเนาะพี่น้อง อันนี้มันออกลุ่มๆ โอ้ ปลามันสิอยู่ทางเทิงคือว่าเนาะครับเนาะ บ่แม่นถืกบ่พี่น้องนั่น บ่แม่นถืกบ่ ซุ่ม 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 เอาละแม่นบ่ เอาละแม่นบ่ ซุ่มพี่น้อง ซุ่ม เอา อยู่ไส อยู่ไสล่ะ คน โอ้ ดึงปลาอยู่พี่น้อง ดึงปลาอยู่คน เดี๋ยว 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 ฟังพุ่น ด้วยความอิจฉาริษยา เฮาต้องเบิ่งว่าตัวน้อยตัวใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ชั่วเนี่ย ชั่วเนี่ย เหลียวเห็นอยู่ โอ้ย บ่แม่นสิ 2 กิโลพุ่นบ่นั่นน่ะ โอ้ พี่น้อง เดี๋ยว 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 ต้องดวลกับบ่าวมีแล้วพี่น้องแนวนี้ อุ้ย เพิ่นมาหมานแท้พี่น้อง โอ้ บดอย่างดีเลยพี่น้องเอ้ย ไป เฮาบ่ต้องสนใจพี่น้อง เฮาใส่ของเฮา มื้อไผมื้อมัน ต้องฝากไว้ก่อนพี่น้องผม ก็เป็นตาถืกอยู่เด้ล่ะ ซ้ำตัวบ่าวมีว่า แต่ว่าสองตัวนี้ แจงไปเพลเหลือพี่น้อง พระสี่ห้าองค์ก็ได้ กอเขางามๆ อยู่ แต่กอใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย หลังนี้เป็นจังใด นี่แหละครับ ยามปลาธรรมชาติ บ่มีคำว่าเฟก คำว่าโกหก ก็คือนั่นดีครับ หลังหนึ่งแม่นบ่นะ หลังเดียวนี่บ่เนี่ยแดง อ๋อ นี่เดียงยาวก่อน มันเขิน เบ็ดเสียพี่น้องบาดนี้ ถึงขนาดเบ็ดเสียเลยพี่น้อง มีร่องรอยการหยอดการใส่อยู่เด้อครับเด้อ ตกลงหาบ่เนี่ยแดง ชัวร์มันบอกว่ามันอยู่นี่
เอ้า กูก็ใส่นี่เนาะ
เออ พี่น้อง เบ็ดเสียพี่น้องผม นี่ละมองลุ้นระทึกแล้วก็เร้าใจสุดๆ หลังยาวหลังใหญ่ปานนี่มันบ่ไปฮอดไสนะ อุ้ย เห็นเบ็ดแล้วพี่น้อง ขาด ปาด เอาปานนั้นบ่เฮียแดง
บ่ขาด แต่ว่ามันหลุด
บ่ขาดบ่
ขอด หลุดขอด
หลุดขอดพี่น้อง
หลุดขอดอีหลี
โอ้ย ว่ามีตกใจ ว่าเก่าขัดไปซั่นมันมีแต่ตัวใหญ่ๆ น่ะนะพี่น้อง ถ้าเก่าขัดไปจังซี่ เฮาการันตีได้ว่าขี้ร้ายมีกิโลหนึ่งเนาะครับเนาะ อุ้ย ดวงเบ็ดก็บ่เสียบ่
เสียแล้วเนาะ
ดวงเบ็ดไปนำปลาเลยพี่น้อง
หลุดขอด
ดวงเบ็ดไปนำปลาเลย โคตรเสียดายเลย มันสิอยู่ไสเนาะ บาดปลาตัวนี้ โอ้ย ครับ สิได้ปลาตัวใหญ่เคียงเสียดุงอยู่พี่น้องเอ้ย เบ็ดขาดเด้อทางนี้ หลุดลงไปในไหนาพุ้นเด้อ บ่แม่นเอาอีโหลพี่น้อง มันก็สิเอาดูเลย ทางนั้น บ่แม่นดอก ครับ โอ้ย หลุดลงกลางไฮ่นา เบ็ดหลุดคอออกไปเลย ตื่นเต้นระทึกเร้าใจแน่นอนพี่น้อง บ่าวมีเบิ่งสถานการณ์แล้วนี่ ร้อน ร้อนหลุด มันคาบแน่นอนพี่น้อง คันเป็นเหยื่อฮวกเหยื่อกบ เฮาต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับเด้อ หลังใดร่อนนี่คือมีปลาสวบแน่นอนพี่น้อง ประเด็นสำคัญคือมันอยู่บ่อยู่ นั่นอีกเรื่องหนึ่งครับ เฮ้อ พี่น้อง อยู่บ่พี่น้อง อุ้ย ดิ้น อุ้ย ดิ้นบ่วะ อุ้ย พี่น้องผม อยู่บ่พี่น้อง อยู่บ่พี่น้อง น้ำขุ่นเบิด น้ำขุ่นเบิด อู้ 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 โอ้ย ขาด
หลุดปากไปเลย
เห็นนำกันอยู่บ่พี่น้องว่าหั่น โอ้ย ใจสิขาด เอา ใจสิขาดพี่น้อง เห็นกับตาคักๆ เต็มกล้องเต็มเกิบ หลุดคากล้องเลยพี่น้อง อย่าลืมช็อตเด็ดช็อตนี้เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมช็อตเด็ดช็อตนี้ หัวใจสิวายพี่น้องว่าหั่น เว้าซื่อๆ บ่ถืก โอ้ ไปเบิ่งปลาเสี่ยดุงปะ ใส่บ่ครับ นี่บ่ครับ เฮ้ยเพื่อน ครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย จักหลัง ใส่จักหลัง 20 หลังได้จักตัวครับ ปลาสองสามตัว หุ้ย ปลาไหลก็ได้บ่เย็น เหยื่อหยังนี่
ขี้ไก่เดือน
โอ้ คันเหยื่อขี้ไก่เดือนแม่นครับ เหยื่อขี้ไก่เดือนแม่น ได้ปลาไหลนำพี่น้อง เฮ้อ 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 พี่น้อง เอาถืกเสย โอ้ย มันเฮ็ดใส่กันอยู่ว่าคนผู้นี้พี่น้อง บุ้ย ปลาเข็งแม่บักใหญ่พี่น้อง เอาคือได้ยินว่าไทเฮือนบ่กินปลาเข็ง
มากินจั่งใดเนาะ
บ่ ก็สิดีกว่าปล่อยมันซั่นดอก สิเฮ็ดไปวัดให้ เอา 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 มันไว้กินก็กินพี่น้อง เอา บ่ ว่ามันถืกแล้วบ่ามีดึงแฮง โอ้ กินคือกันเนาะครับเนาะ เอา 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 กินก็เอาไว้ เบิดแล้วบ่ เอาเบิดแล้วนะครับเนาะ ของเฮียแดงยังอยู่บ่ครับนี่
ยังไปพูนออก
โอ้ บักหลายพี่น้อง บักหลาย คุณยายก็กระเจ็บบักหอยอย่างเดียวพี่น้อง ไปโชคดีครับ สามแต้มแล้วพี่น้อง เฮายังตามอยู่แต้มหนึ่งเนาะครับเนาะ แต้มที่สามเฮาก็เห็นนับเด้อพี่น้องนะ นับเด้อ อันที่มันหลุดน่ะนับ เพราะว่าเห็นตัวปลาแล้ว เอาขึ้นบ่ได้ ต้องนับพี่น้อง สามแต้มคือกันพี่น้อง ผมบ่น้อยหน้ากัน โอ้ย เว้าก็เว้าซะ คือคันเฮาบ่มีกล้อง คันเทคโนโลยีบ่ล้ำสมัยคู่มื้อนี่ พี่น้องสิได้เห็นช็อตว่าหั่นบ่ เอาตามตรงๆ พี่น้องสิได้เห็นช็อตว่าหั่นบ่ อยู่แจนั่น เดี๋ยวพายเบิ่งไหม มันหลุดแล้วมันไปเลยบ่เนี่ยแหละ มันอยู่หม่องเก่าอยู่เนี่ย ตัวบักใหญ่ พี่น้องก็เห็นนำกันอยู่เนาะ ว่ามีบ่ได้ตัวตาเด้ เกิดว่าน้ำขุ่นเบิดพี่น้องเห็นบ่นี่ เกิดว่าน้ำขุ่นเบิดพี่น้อง เอาเบิ่งเอานี่ น้ำขุ่นเบิดแล้วก็ติดอยู่แจนี่ ไปไปไป อันนี้นี่ หลุดชัดเจน เห็นเขามุนบ่พี่น้องนะ โอ้ บุ้ย ตีเขาหักเขามุนเลยพี่น้อง แสดงว่าตัวบ่น้อยเนาะครับเนาะ สังเกตดีๆเด้อพี่น้องนะ คุณนกเป็ดพี่น้อง เฮาสิไปเรื่อยๆ ยามนั้นก็มายิงหนูอยู่นี่เฮาว่า สูญเสียเบ็ดไปหลังหนึ่ง ดวงไปหลังหนึ่งพี่น้อง หลุดเข้าบ่แม่นสายขาดเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเข้าใจว่าเอ็นเบอร์ 60 นี่บ่ขาดแน่นอนล่ะ แต่ว่ามัน มันหลุดเข้าหม่องที่เฮายักเนาะครับเนาะ ไปนำกันเรื่อยๆ พี่น้อง ถึงครึ่งชั่วโมงอยู่ เบ็ดประมาณ 50 หลังเนาะครับพี่น้อง แต่เฮาใส่ห่างแน่ คนละสไตล์กับยายแดง บ่าวมีนี่ คันหนึ่งบ่าวมีได้ประมาณ 10 หลังเลยพี่น้อง แต่ว่ายายแดงเพิ่นสิใส่สไตล์แบบว่าใส่ห่างแน่จังซี่นะพี่น้อง หวังผล เอาไปพี่น้อง ใกล้สิเบิดแล้วครับ โค้งไปพุ่นกะคือสิโอเคแล้วนะครับเนาะ เอาพี่น้องผม ใกล้สิแล้วแล้วเนาะครับเนาะ ส่วนเหยื่อปลาหมึกแห้งบ่าวมียังบ่เคยยอมแพ้เด้อครับเด้อ ก็ได้ไปแล้ว ประสบความสำเร็จไปแล้วตัวหนึ่ง ว่าน้ำหน่อยๆ แนวนี้แม่นบ่นี่ น้ำอุจุอิจิแนวนี้ เดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวจัดให้พี่น้องผม ส่วนแถวนี้บ่าวมีก็กลับมาแก้แค้นอยู่ ยั่วเหยื่อกบพี่น้อง ตัวน้อยตัวใหญ่บ่สนใจ เสียวกบมาลอยดงเด้งดงเด้งไว้นี่ละบาดนี้ คือบ่มีหลังจมปัตตภีจักหลังแน่พี่น้องเด้อ ครับ พี่น้องผม ครับ ไฮ่จังซี่ก็มีปลาเด้พี่น้อง นี่ เอา บ่แน่พี่น้อง บ่แน่แล้วพี่น้อง มีอาการว่าสิเสียอีกแล้ว สาธุให้เห็นหลังแล้วก็ให้ได้ ว่าซั่นก็จมปัตตภีเนี่ยแหม โอ้ย นั่นนี่แดง เฮ้ยเฮ้ย จมปัตตภีอีหลีพี่น้อง ต้องลุ้นกันหลังนี่ ขนาดเบ็ดว่าเหลาแข็งเนี่ยจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ลุ้นกัน หลังนี่ลุ้น ลุ้นอย่ากระพริบตา อยู่ไว้นี่เด้อ โอ้ย พี่น้องเอ้ย
โลด
ปลาสิงอเบ็ดกงๆ ได้ขนาดนี้ต้องบ่ตัวน้อย จะเสียดายพี่น้อง ถามความรู้สึกบ่าวมี บ่าวมีโคตรเสียดายเลย หว่างหั้นกะหลุดคามือ เดี๋ยวบาดนี้บาดเบ็ดจมน้ำ หลุด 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 โอ้ย พี่น้องเอ้ย น้ำไหลพี่น้อง มันก็ต้องแสดงว่าลงไปขึ้นมา ลงไปขึ้นมาอยู่แถวนี้ละ เฮาสิขึ้นไปจั่งซี้เลยแม่นบ่ครับ ขึ้นไปทางคลองยิงหนูเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นปลาหลาย นี่สานี่พี่น้อง ไปพี่น้อง ผมไปลุ้นนำกัน โอ้ย จริงๆ มันอยู่ในมือแล้ว สามแต้มพี่น้อง เฮ้อ น้ำมันเลิกเสียดิพี่น้อง บ่แม่นธรรมดาเด้ ท่วมขามับเลย ท่วมสา เดี๋ยว บ่าวมีต้องหาทางไปพี้ คือต้องขึ้นพี้พี่น้อง